สวัสดีครับเพื่อนๆคนจะเที่ยวนะครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมนะครับเพื่อนๆอุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมนะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองหญ้าแก้วนะครับตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับเดินเข้ามาในบริเวณ ของอุทยานแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าบริเวณอุทยานก็จะสวยงามเงียบสงบมากๆเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งนักท่องเที่ยวก็ไม่มีเลยนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับผมนี่นะครับบริเวณโดยรอบก็มีแต่ต้นไม้และ ป่านะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมนะครับมีชื่อเปลี่ยนแปลงตามสถานภาพแวดล้อมทางกายภาพนะครับตามลำดับเวลา ราวพุทธศตวรรษหรือพุทธศักราช 2463 นะครับ เรียกโบราณสถานแห่งนี้ว่าปราสาทเมืองพร้าวนะครับเพื่อนๆแต่ปัจจุบันนะครับเรียกว่าปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับ สด๊กก๊อกธมนะครับซึ่งเป็นภาษาเขมรนะครับเพื่อนๆที่แปลว่ารกไปด้วยต้นกกขนาดใหญ่นะครับผม และนี่นะครับผมก็พาเพื่อนๆเดินเข้ามานะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าบริเวณทางที่เราเดินเข้ามานะครับก็จะมีเสานางเรียงนะครับอยู่สองข้างทางเลยนะครับเพื่อนๆปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับเพื่อนๆจะมี ประตูบานทางเข้านะครับ2ประตูนะครับซึ่งเป็น ขั้นเป็นขั้นไปนะครับเพื่อนๆปราสาทสด๊กก๊อกธมนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นสถานที่ที่ใช้ในการทำพิธีกรรมทางศาสนาของ ชาวกัมพูชาในสมัยนั้นนะครับก็คือตั้งแต่สมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่2นะครับเพื่อนๆสถานที่แห่งนี้นะครับก็จะใช้ในการ ทำพิธีกรรมทางศาสนาหรือบูชาพระศิวะหรือจะเป็นบูชา ศิวลึงอะไรต่างๆเนี่ยแหละครับเพื่อนๆปราสาทหินที่เราเห็นอยู่นี้นะครับมีอายุไม่ต่ำกว่า 1,000 ปีเลยนะครับเพื่อนๆถือว่าเก่าแก่อีก ปราสาทหนึ่งเลยนะครับผม ปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับเพื่อนๆอยู่ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชานะครับ1 กิโลเมตรเองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมก็พาเพื่อนๆเข้ามาดูบริเวณด้านในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ และนี่นะครับเข้ามาอีกช่องประตูหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นสถานที่ที่ไว้ทำพิธีกรรมทางศาสนานะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับกับปัจจุบันก็คือเหมือนโบสถ์ของ วัดเราเนี่ยแหละครับผม เนื่องด้วยว่าตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่2เนี่ยนะครับ ก็คือ มีการมาทำศึกมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีการล่มสลายไปสถานที่แห่งนี้ก็ถูกทอดทิ้งรกร้างนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ นักโบราณคดีนะครับ ก็มาช่วยกันอนุรักษ์บำรุงหรือบูรณะซ่อมแซมขึ้นนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 ถึงปีพ.ศ. 2553 นะครับ และได้บูรณะประกอบเสร็จนะครับ ในปีพ.ศ. 2560 นะครับเพื่อนๆ และนี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการอาจจะเป็นศิวลึงนะครับ ที่ไว้สำหรับเคารพบูชาทำพิธีกรรมทางศาสนาของพราหมณ์ฮินดูในสมัยนั้นของชาวกัมพูชานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะแพลนให้เพื่อนๆได้ชมบริเวณโดยรอบนะครับ นี่นะครับผมสวยงามและงดงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อยากชักชวนเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่มีเวลาว่างก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับผมสวยงามจริงๆนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ